สวัสดีครับมาพบกับโมเน่เฮชิน อีกรอบนะครับ วันนี้ โมเน่ก็จะมา รีวิว ปืน ดี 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 เอ เป็นปืนอันแรกของโมเน่เลยนะ เป็นปืนอันแรกของโมเน่เลย ก่อนที่เราจะไปรีวิว มาดูรายละเอียดก่อนนะครับ นะ ตรงนี้ก็เป็นสีดำ ล้วน ดูปากโมเน่ล้วน ข้างในก็มีการ์ดที่จะมารีวิวมีสี่ใบ นะครับ อันที่หนึ่งแปลงร่างสอง คือการ์ดเรียกเพื่อนน่ะโมเน่ ไม่มีนะครับโมเน่ใช้ของ ดี เค นะ มีคาบุโตะกับคิปะ เดี๋ยวเอาให้ดู เปิด นี่คือการ์ดแปลงร่างนะครับ เป็นการ์ด รุ่นใหม่นะครับ เคลือบพลาสติกด้วย ก็ดังเหมือนก็ดังเหมือนเนี่ยหูเรา นี่ คิปะ ของดิเค ก็เคลือบ เคลือบเหมือนกันนะ คาบุโตะไม่เคลือบ ส่วนถ้าไม่ตายน่ะเหรอมันไม่มีแล้ว แล้วก็ เคลือบ นะครับ มันใส่ได้สี่การ์ดนะครับ อืม รู้ไหมตอนแรกอะตรงนี้มิเน่คิดว่าอะไร
เป็นอะไรล่ะครับคุณได้คิดว่าอะไร
เป็น อ่า ถังแก๊สที่ที่มีแก๊สอยู่ข้างในที่อยู่ หลัง หลังรถบรรทุกแก๊สนะครับ
อ๋อครับอืมเหมือนเลยเนาะ
ใช่ดู
คล้ายๆเลย
เราเก็บการ์ด ก่อนนะครับ เงี้ยวเธอครับเงี้ยว เรามาดูรายละเอียดของปืนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น โลโก้ของเขานะ บอกแล้วตรงนี้มันน่าจะเป็นสายฟ้านะ นี่ก็เป็นสายฟ้า จ้าช็อต แล้วก็ เออ อันนี้เป็นที่จับของมันนะครับ ในถังแก๊ส ตรงนี้ก็เป็นสายฟ้าอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ย นะครับนะ ช็อตเลย ช็อต ตรงนี้ก็เป็นไฟสีแดง ไฟอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสีแดง จุ้ยจุ้ยลำโพงอยู่ตรงนี้ สวิตช์อยู่ตรงนี้ นะครับ ดึงออกมา สายฟ้ามันเชื่อมต่อตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะครับ เปิด เปิดสวิตช์ให้ดู
อืมมีไฟสองดวงเนาะ
ลองยิงดู นี่คือการ ใส่ไม่ได้ ตรงนี้เป็นไกปืนครับ เป็นแบบนี้ ตรงนี้ แล้วก็แหวว แหวว เก็บแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ แบบ เฟิบเฟิบเฟิบ เป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวสวิตช์ก่อน
อ่ะลองใส่การ์ดดูครับ
การ์ดทำตายนะ มันไม่อ่านการ์ดนะครับ ถึงจะใส่ท่าไม่ตาย มันก็เป็นแปลงร่าง ใส่ เสียงใส่การ์ดเหมือนของดีเคท แปลงร่าง ดีเอ็น โมนี่ต้องพูดเองนะครับ ถ้าไม่พูดมันไม่มีเสียง
ครับผมเพราะว่าปืนกระบอกนี้เป็นตัวแรกนะครับเขาจะไม่อ่านการ์ดนะครับ มันจะมีอีกตัวนึงนะครับที่อ่านการ์ดก็รุ่นยี่สิบปีนะครับแล้วก็เป็น ซี เอส เอ็ม เลย ครับผม
ใส่ พอ โมเน่จะไม่พูด ดี เอ็น นะ ลองดูเป็นยังไง ไม่มี ดี เอ็น ปิดสวิตช์แคป เอาการ์ดออกแคป เปิด ใส่การ์ด เนียว ปิด
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ป้าย เย่ เฮชิน ดีเอ ซาซา ถ้าไม่ตายนะครับ แต่ เมื่อเรา ครบทุกโหมดแล้วนะครับ โมนี่จะบอกอย่างหนึ่งคือมันมีอยู่ สี่โหมด แต่มีสามเสียง เสียง โหมดที่หนึ่งจะเป็นแปลงร่างโหมดที่สองจะเป็น โหมดที่สอง จะเป็น
เรียกเพื่อน
ใช่เรียก เพื่อนเรียกเพื่อนมันสองเสียงก็เลยมันมี สองครั้งเอ้ยก็เลยมีสามเสียง เสียงที่ สาม
หมวดที่สาม
โหมดที่สามก็คือเรียกเพื่อนอีกที โหมดที่สี่ จะเป็น อ่าจะเป็นท่าไม้ตายเมื่อกี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวป้าสรุปให้ หมวดหมวดแรกเสียงแรกก็คือแปลงร่างหมวดที่สองก็คือเรียกเพื่อนหมวดที่สามก็คือเรียกเพื่อนสองกับสามนะมันเป็นเสียงเดียวกันแล้วก็ หมวดที่สี่ก็คือถ้าไม่ตายสรุปสี่หมวดสามเสียงใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็มีเสียงยิงปืน อีกเสียงหนึ่งกับเสียงเปิดเครื่องใช่ไหมครับ โอเค
แต่ แต่แต่แต่ พอเป็นโหมดปกติมัน พอ พอแปลงร่างแล้วมันก็เป็นยิงปกติใช่ไหม
ครับ
แต่พอเป็นโหมดท่าไม่ตาย พอยิงมันจะเป็นเสียงท่าไม่ตาย
อ๋อโอเคไหนลองยิงให้ดูซิ โอเคครับงั้นก็เสียงยิงปืนมีสองเสียงยิงธรรมดากับยิงถ้าไม่ตายใช่ไหมโอเคครับ
ก่อนจากกันไป นะครับ ถ้าชอบน้อยก็กดไลค์ถ้าชอบมากก็กดติดตามถ้าชอบมากๆๆๆก็ให้กดติดตามนี่แหละ TikTok นี่ตูนบอกเลย
โอเคครับงั้นนี้วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย